เอาละครับมาดูคู่ ที่ 6 ครับ มุมแดงนี่ มาในเวท 113 ปอนด์ครับส่วนสูง 160 อายุ 19 ชนะ 13 แพ้ 7ชกมา 13 ครั้งชนะ 7 แพ้ 4 เสมอ 1 ครับ
ในขณะที่อี้หยางเหอนั้น 11 ไฟต์ครับชนะ 6 แพ้ 5 นะครับยังไม่เสมอใคร PETCHJINTRA นักชกจากสุราษฎร์ธานีครับ ไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย โน่นแหละครับ อยู่ที่ชุมพรครับ ส่วนอี้หยางเหอนี่มาโชว์ฟอร์มไว้ที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วก็แพ้กับเพชรสยามนะครับวันนั้น เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แพ้ ทางฝั่งของ เพชรสยามมาด้วยกันทั้งคู่ครับ
มุมน้ำเงินนี่ลูกครึ่งนะจีนออสเตรเลีย จีนครับไชน่ากับออสเตรเลียครับ อีหยางเหอ <laughs> เมื่อกี้นี่ ไชน่านี่ชนะไปแล้วนะครับ คู่ที่2
วุฒิพัฒน์ชุมคุณครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที ชื่อแกอ่านยากเหมือนกันนะเอฟ PETCHJINTRA ถ้าปกติแล้วถ้าจินตนานี่อ่านง่าย
ใช่หรือว่าจินดา
<laughs> จินดาอะไรเงี้ย
แต่นี่เป็นจินตรานะ ครับมาในทางมวยคู่ที่6ครับ
ฝากเรียนไปถึงแฟนๆรายการที่ติดตามชมอยู่นะครับยังมีอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้เสร็จก็ยังมีคู่ที่ 7 กับสาวสุราษฎร์มกช.ชุมพรนะครับ จะเจอกับ ไลล่าหรือว่าเลล่าครับ โลบิเนสนะครับ นักชกจากเบลเยียม นี่ก็ 30 ยังแจ๋วเหมือนกัน
เป็นมวยหญิงนะครับวันนี้แหม เราเน้นด้วยมวยหญิงเลย
อ่าฮะ
<laughs> เราเปิดหัวด้วยมวยหญิงปิดท้ายด้วยมวยหญิง แต่ว่ามวยหญิงก็ เลือดสาดนะ แต่ละคู่นี่ โอ้โห ดุดันครับประเภทดุดัน
คู่นี้ก็ดูครับ อีหยางเหอนะครับ ลูกครึ่งจีนแคนาดาครับ เอ๊ะลูกครึ่งจีน ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับ
นะครับ PETCHJINTRA ขยับ เอียงกระแทกหมัดยับแล้วลงล่างครับ พักและฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย singpatong นี่เองครับใกล้ๆกับสนามมวยป่าตอง ทิ้งน้ำหมัด 1-2 ครับ อีหยางเหอระวังแข้งขวา
มา
แล้วลงล่าง
เกมมาหนักๆนะ วงในครับ
พยายามจะสร้างจังหวะครับ ขยับวางซ้ายไม่โดนครับอีหยางเหอขวาของ PETCHJINTRA ก็ยังไม่โดนครับ
มาเตะขวาต่อยขวาทั้งคู่ครับ มาพยายามจะยกบังครับ PETCHJINTRA แข้งขวามา เจอแข้งขวาคืน ขวายาวๆครับนี่ครับ
Muay Thai. Muay Thai. Welcome to Patong Fight Night. Welcome to Patong Fight Night.
นี่ทีมงานทางด้านมุมแดงครับ PETCHJINTRA ยาดมหงทอง
Muay Thai.
เอาละครับมาดูยกที่2ครับ โอ้โห
จังหวะ ล็อกขาเขานะครับแล้วเจอหมัดนี่ร่วงเลยครับ PETCHJINTRA อีหยางเหอทิ้งด้วยหมัดขวา
ใส่กันควายแลบเลยครับคู่นี้นี่ ผลัดกันได้ผลัดกันโดนแหละครับ
แต่อาวุธของอีหยางเหอนี่อย่างที่เอฟบอกแล้วแกออกแต่ละดอกแต่ละทีนี่หนักคมแรงอ้าว แม่พูดไม่ทันขาดคำเลยครับเอฟ
มูดหมัดขวาครับโชว์เดียวครับ รอดไม่รอดครับแบบนี้ครับ
โอ้ ใจยังสู้แต่สภาพร่างกายจะไหวไหม โอ้โห หล่นทั้งยืนนะครับเอฟ
มาแล้วครับ แล้วก็มาเลยครับทีนี้ของหนักๆของขวากจากประเทศจีนครับ โอ้โห ชุดใหญ่ๆไขว้กระพริบครับอ้าว้
โอ ชุดใหญ่ใส่สูทเลยครับ มาชุดใหญ่ชุดใหญ่เลยครับ โอ้โหเอาแต่ปัดป้องครับ
โอ้โหครับเดี๋ยวหนักๆแรงๆครับ
โอ้โห โอ้โหมาอีกแล้วครับ จิ้มซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับ ปิดป้องอย่างเดียวเลยครับพยายามจะโต้เหมือนกันอ้าว
โอ้โหครับมา
โอ
โอ้โห้ โอ้กรรมการยังให้โอกาสครับ
Welcome to Patong Fight Night Muay Thai Muay Thai Muay Thai.
มาแล้วครับมาดูภาพช้าๆครับ1-2ครับ
Welcome to Patong Fight Night.
มานี่ครับหล่นทั้งยืนครับ แต่ว่าหัวใจนี่ต้องบอกว่า 1,000,000% เลยครับ ลุกมานี่หลังจากนั้นก็โอ้โหครับ ผูกไทใส่สูทเลยครับนั่งเบนซ์อีกต่างหากครับ
<laughs> ชุดใหญ่ใส่สูทอย่างที่เขาบอกครับ
โอ้โห
แม่แต่ใจสู้อย่างไรนี่ถ้าสภาพร่างกายไม่ไหวนี่เอฟ แม่ คือนักมวยเนี่ย เป็นนักสู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ เขาถ้าไม่โดนจับนี่เขาสู้อยู่แล้ว นะครับนอกจากว่าจะสลบแล้วหลับไปเลยอย่างเงี้ย นะครับ ยกที่3ครับ PETCHJINTRA ขยับวางแข้งขวาพยายามจะทวงคืนแล้วครับ ฟื้นแล้วครับฟื้นสติฟื้นกลับคืน
แต่ว่าเหนื่อยหน่อยนะสองนับนี่เหนื่อยเลยครับ
<laughs>
แล้วนี่ครับ
โอ้แล้วอี้หยางเหอนี่ต้องบอกว่าเป็นมวยหญิงที่ขยันซ้อมนะ
ผม
ทั้งเช้าทั้งเย็น <laughs> ผมเห็นแกวิ่งตลอด
ดูพอพูดถึงผมดูแกพัฒนาขึ้นมาเยอะนะ
พัฒนาขึ้นเยอะครับ
จากที่
จากไฟที่ต่อยแพ้เพชรสยามวันนั้น
พัฒนาขึ้นมาครับ แม่กรรมการดึงสูง <laughs> นักมวยต้องดึงลง หนูเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชายกรรมการดึงน่ากลัวเหลือเกิน ผมติติงเลยในไหนเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> น่าเสียวน่าเสียว
ใช่แกดึงขึ้นมาเนี่ย
ขวางอยู่เลยครับอี้หยางเหอ ขยับ PETCHJINTRA โอ้อย่างที่เอฟบอกครับต้องบอกว่าเป็นงานที่เหนื่อยแล้วครับเพราะโดนไป2นับ อี้หยางเหอลงล่างครับ
และคราวนี้ก็โดนสะสมนะ หลังจากโดนสองนับนี่โดนสะสมโอ้โห อ้าวครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
โอ้โห จังหวะวางซ้ายของอี้หยางเหอ PETCHJINTRA ขยับอี้หยางเหอนั้น พอๆกันบุกแล้วครับ เพราะรู้ว่าตัวเองนั้นมีตุนอยู่2นับ ดูครับจังหวะลงล่างเกี่ยวแล้วนี่ครับ ทิ้งน้ำหมัดขวาเลยครับ ลงทุนรับแข้งแล้วทิ้งน้ำหมัดขวาสวนครับ แล้วหมัดนี่แกต่อยได้แม่นเลยครับ แล้วจังหวะตัดล่างโอ้โห มาอีกแล้วครับหมัด 1-2
Muay Thai Muay Thai Muay Thai Welcome to Patong Fight Night.
มา
Welcome to Patong Fight Night.
ทีมงานก็พยายามกระตุ้น ทางด้านมุมแดงนะ
Muay Thai. Muay Thai.
ยกที่ 4 ครับ ของมวยคู่ที่ 6 ของรายการ PETCHJINTRA กับ YIYANG HE ครับ
มาพยายามจะวางแข้งครับ PETCHJINTRA อียางเหอนี่ก็มา แกก็ไปเรื่อยๆแล้วครับ ไม่รีบ
ตุนไว้2นับนี่ต้องบอกว่า สบายๆแล้วครับ
โอ้โหครับหมัดนี่ครับ
โอ้โห
แม่เจอไป3หมัดจัดให้เลยครับ และแข้งขวาแข้งขวาหมัดขวา
โอ้หมัดขวาแกต่อยแม่นครับ YIYANG HE ดูครับ พยายามจะเล่นงาน YIYANG HE ด้วยวงในครับ PETCHJINTRA
ขยับเดินครับโอ้สบายสบายเลยครับแบบนี้
โอ้โห
มา1 2 3มาอีกแล้วครับเลยจังหวะนี้ศอกมา โอ้โหครับ
ขยับลงล่างพยายามจะโต้ด้วยแข้งแต่ไม่โดนครับ PETCHJINTRA
ต้องบอกว่าโดนสะสมไปเยอะเลยครับนี่ครับหมัดขวาครับ
โอ้โห
มา
โดนอะไรก็สุดครับ
โอ้ล่างสลับบน อ้าว หมัดอีกแล้วครับ หมัดขวา
โอ้โห ขยับมาหลวมนี่โดนตลอดแล้วครับ โอ้โห แกต่อยขวาแม่นครับ
มาดูภาพช้าๆครับเจอหมัดขวาหมัดขวาครับหมัดขวาครับสามหมัดจัดให้ครับ แล้วก็แข้งขวาเน้นๆเลยครับ โอ้โห มา นี่ย่อส่วนเลยครับ
Welcome to Patong Fight Night. Welcome to Patong Fight Night. Muay Thai. Muay Thai.
ยกที่ 5 ครับยกสุดท้ายครับ อีหยางเหอยังคงเน้นที่หมัดขวาแล้วครับ PETCHJINTRA หลวมมาเจอถีบ อีหยางเหอนี่ไม่จำเป็นต้องเร่งเลยครับ คือต่อยไปตามเกมเพราะ ตุนไว้2นับแล้วครับ
แล้วแกก็ได้ชัดเจนทุกยกด้วยนะ
ใช่ครับ
คือ สู้ด้วยหัวใจอ่ะต้องบอกว่าสู้ด้วยหัวใจครับสำหรับ PETCHJINTRA ครับ
โอ้โห
ยอมรับนะหัวจิตหัวใจแกสู้นะแต่ว่าโดนเยอะครับโดนทุกยกเลยครับ
แต่พอหลวมมานี่หมัดขวาครับ อีหยางเหอนั้นแกต่อยแม่นครับหมัดขวา
นะครับมานี่ยกนี้ก็พยายามมาเล่นจังหวะฝีมือบ้างครับผ่อนเกม
โอ้โห
นี่ยังมาเอาคืนอะไรไม่ได้นะฮะเตะก็ไม่โดนครับ พยายามจะ วางแข้งเหมือนกันครับ
อีอย่างเอิญนั้นเหมือนกับว่าแก ไม่อยากจะทำแล้วนะครับ คือคุมเกมคุมจังหวะไปเรื่อย
ก็พยายามเรียนรู้มวยไทยให้เยอะๆครับนี่ครับ
กีฬามวยไทยนี่เป็นกีฬาที่ต้องยอมรับว่าเป็นกีฬาของลูกผู้ชายรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะครับ เราเห็นหลายครั้งแล้วว่า ถ้าคู่ต่อสู้สู้ไม่ได้นี่ก็คนที่ชนะนี่ ก็จะไม่ทำนะ
น่าใช่ครับ และกันนี่คือเป็นภาพที่สวยงามนะครับ
ดูว่าช้านะครับ โอ้โหหลวมมานี่เจอหมัดขวาตลอดครับ ดู หมัด 1-2 ของแกทำได้ดีนะครับ
Welcome to Patong Fight Night มวยไทย มวยไทย
Ladies and gentlemen, after five rounds in section, under referee โสพลหมานมิและพิไลวันกาญจนะ and สมเกียรติทิวาพัฒน์ Give the same score, give the winner 50 and losing 46. The winner by unanimous decision on the winner, blue corner, อีหยางเฮอ And congratulations again for the winner.